ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาเป็นประมุขของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ละคนจะมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งคนละสี่ปี แต่บางคนครับที่กลับมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งน้อยกว่านั้น วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ ห้า ประธานาธิบดีสหรัฐที่อยู่ในตำแหน่งน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ จะมีใครกันบ้าง และจะเป็นเพราะอะไรกันแน่ ที่ทำให้ประธานาธิบดีเหล่านี้ถึงได้มีวาระน้อยกว่าคนอื่นๆ เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ อันดับที่ห้า เจอรัลด์ ฟอร์ด เจอรัลด์ ฟอร์ด เป็นประธานาธิบดีที่แปลกกว่าชาวบ้าน นั่นคือเขาไม่เคยได้รับเลือกให้เป็นทั้งรองประธานาธิบดีและประธานาธิบดีเลยสักครั้งเดียว แต่เขากลับได้รับตำแหน่งจากความฉาวของผู้ดำรงตำแหน่งก่อนหน้าเขาทั้งสิ้น โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เจอรัลด์ ฟอร์ด ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรครีพับลิกันแต่แล้วเนื่องจากความฉาวเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีของรองประธานาธิบดี สไปโร เอ็กนิว ทำให้ฟอร์ดได้รับการเลือกจากริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีในขณะนั้นให้เป็นรองประธานาธิบดีคนใหม่ จากนั้นในปีต่อมา ริชาร์ด นิกสัน กลับมีกรณีวอเตอร์เกต ซึ่งฉาวไปทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ทำให้มีการถอดถอนประธานาธิบดีเกิดขึ้น นิกสันเห็นว่าตัวเองไม่น่าจะรอดจากการถอดถอนจึงชิงลาออกเสียก่อน เจอรัลด์ ฟอร์ด ซึ่งเป็นรองประธานาธิบดี จึงกลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ สามสิบแปด ไปโดยปริยาย ตามรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา แต่จากนั้น ฟอร์ดก็พ่ายแพ้การเลือกตั้งต่อจิมมี่คาร์เตอร์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากเทอมของเขาจบลง ทำให้ฟอร์ดไม่ได้เป็นประธานาธิบดีอีกต่อไป โดยเจอรัลด์ ฟอร์ด มีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง แปดร้อยเก้าสิบห้า วัน ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันดับที่สี่ วอร์เรน ฮาร์ดิง วอร์เรน ฮาร์ดิง เป็นประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบเก้า ของสหรัฐอเมริกา โดยเขาสังกัดพรรครีพับลิกัน ฮาร์ดิง เป็นวุฒิสมาชิกที่ยังอยู่ในตำแหน่งคนแรกที่ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ โดยฮาร์ดิงมีชื่อเสียงในหน้าประวัติศาสตร์ จากการที่ความนิยมของเขาก่อนที่จะเสียชีวิตและหลังที่เสียชีวิตนั้นต่างกันอย่างสุดขั้ว โดยฮาร์ดิงเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบสาม ก่อนตายเขาเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่เป็นที่นิยมมากที่สุด แต่หลังจากที่เขาตายไปแล้ว เรื่องฉาวๆของเขาก็ผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแอบมีภรรยาน้อย หรือการแจกสัมปทานให้กับบริษัทน้ำมัน โดยปราศจากการประมูล และเพราะเรื่องฉาวๆเหล่านี้นี่เองครับ ที่ทำให้ความนิยมของเขาในหมู่อเมริกันชน หลังจากที่เขาสิ้นชีวิตลงไปแล้วนั้นดิ่งลงเหว เขาจึงเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่ถูกมองในแง่ลบมากที่สุด โดยฮาร์ดิงมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบเอ็ด วัน ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม อันดับที่สาม เซคารี เทเลอร์ หนึ่งในวีรบุรุษของประเทศจากสงครามเม็กซิโกอเมริกัน เทเลอร์ลงสมัครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในนามของพรรควิก เดิมทีเทเลอร์ไม่สนใจที่จะเล่นการเมืองเลย เพราะเขาเป็นทหาร แต่เนื่องจากพรรควิกต้องการอาศัยความเป็นฮีโร่ของเขา เทเลอร์จึงได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี ช่วงที่เทเลอร์เป็นประธานาธิบดี ประเทศสหรัฐอเมริกามีความขัดแย้งอย่างรุนแรง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องทาส เทเลอร์กลับไม่ได้แสดงความเป็นผู้นำในช่วงดังกล่าวออกมามากนัก และมักจะเอาตัวเองออกจากการเมืองอยู่เสมอ ทำให้ความขัดแย้งบานปลาย จนกระทั่งนำไปสู่สงครามกลางเมืองอเมริกัน เป็นระยะเวลาหลายปีหลังจากที่เขาเสียชีวิต เทเลอร์ถึงแก่กรรมอย่างกระทันหันโดยโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ และด้วยความที่เขาเป็นหนึ่งในต้นเหตุของสงครามกลางเมือง แน่นอนครับ อเมริกันชนจึงจดจำเขาในฐานะประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกัน โดยแซคชารีเทเลอร์มีระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สี่ร้อยเก้าสิบสอง วัน ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อันดับที่สอง เจมส์ กาฟิลด์ เจมส์ กาฟิลด์ ประธานาธิบดีที่นามสกุลเหมือนกับแมวสีส้มกาฟิลด์ เป็นประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบ ของสหรัฐอเมริกา โดยเขาสังกัดพรรครีพับลิกัน เดิมทีกาฟิลด์เป็นนายทหารมาก่อน และร่วมต่อสู้หลายครั้งในสงครามกลางเมืองอเมริกัน โดยหลังสงครามกลางเมืองสงบ เขาได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐโอไฮโอ จากนั้นในการสรรหาตัวแทนพรรครีพับลิกันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ พรรครีพับลิกันไม่สามารถตกลงกันได้ว่าใครจะเป็นตัวแทนของพรรค สุดท้ายกาฟิลด์ผู้ที่ไม่ได้อยากจะเป็นตัวแทนพรรคมาตั้งแต่แรก กลับส้มหล่นได้เป็นตัวแทนพรรค แถมยังชนะการเลือกตั้งเสียอีกด้วย ภายใต้ระยะเวลา หก เดือนเศษ กาฟิลด์มิได้ปราศจากผลงาน เขาพยายามปรับปรุงโครงสร้างของระบบราชการหลายอย่าง แต่ก็ไม่มีโอกาสเห็นมันถูกนำมาใช้ เพราะเขากลับถูกลอบสังหารเสียก่อน โดยสิ่งที่แปลกก็คือ กาฟิลด์ไม่ได้ตายจากการถูกยิงในทันที แต่เขากลับสิ้นชีวิตลงสองเดือนเศษหลังจากที่ถูกยิง โดยนักประวัติศาสตร์อเมริกันเชื่อว่าการรักษาที่ผิดพลาดของแพทย์ในสมัยนั้นทำให้กาฟิลติดเชื้อในกระแสเลือดและหมดลมหายใจในที่สุด แต่หลังจากนั้นสิ่งที่กาฟิลพยายามปฏิรูปได้รับการนำมาใช้ในสมัยของประธานาธิบดีคนต่อมา โดยเจมส์กาฟิลมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด อันดับที่หนึ่ง วิลเลียม แฮร์ริสัน คงจะหาประธานาธิบดีคนใดที่เหมือนกับแฮร์ริสันได้ยาก ก็เป็นประธานาธิบดีคนที่เก้าของสหรัฐอเมริกา และคนแรกที่สิ้นชีวิตระหว่างดำรงตำแหน่ง โดยก่อนที่จะมาเป็นประธานาธิบดี แฮร์ริสันเคยเป็นทหารมาก่อน และเช่นเดียวกันก็เป็นหนึ่งในวีรบุรุษหลายสมรภูมิ แต่เขาก็เข้าสู่การเมืองในภายหลัง และได้รับการเลือกเป็นตัวแทนของพรรควิกในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก แต่กลับแพ้ให้กับประธานาธิบดีแวนบูเรน จากนั้นใน สี่ ปีต่อมา พรรควิกกลับส่งแฮร์ริสันเป็นตัวแทนพรรคอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสู้กับประธานาธิบดีแวนบูเรน โดยสำหรับแฮร์ริสันแล้ว นี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้ล้างตากับประธานาธิบดีผู้นี้ในศึกเลือกตั้ง และปรากฏว่าในครั้งนี้แฮร์ริสันกลับได้รับชัยชนะและกลายเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ จากนั้นในวันที่ สี่ มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด แฮร์ริสันได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง โดยในวันนั้นเป็นวันที่อากาศหนาวเย็นและมีฝนตกหนัก แฮร์ริสันพยายามที่จะ show off ว่าตัวของเขานั้นยังแข็งแกร่งและเป็นฮีโร่อยู่ แม้ว่าในตอนนั้นเขาจะมีอายุปาเข้าไปถึง หกสิบแปด ปีแล้ว แฮร์ริสันจึงปฏิเสธที่จะสวมใส่โค้ทและหมวกป้องกันความหนาว และเลือกที่จะนั่งบนหลังม้าแทนที่จะนั่งในรถม้าที่มีหลังคา โดยในการกล่าวสุนทรพจน์ของแฮร์ริสันก็ใช้เวลาไปถึงสองชั่วโมง และมันได้รับการบันทึกว่าเป็นสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่มีความยาวมากที่สุดในประวัติศาสตร์ คือมีความยาวทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คำ หลังจากนั้นไม่นานแฮร์ริสันก็เสียชีวิตลง โดยแพทย์ในสมัยนั้นคิดว่าเหตุการณ์นี้ทำให้แฮร์ริสันเสียชีวิต แต่ทุกวันนี้ทราบแน่ชัดแล้วว่าไม่น่าที่จะเป็นไปได้ เพราะกว่าที่แฮร์ริสันจะป่วยก็ผ่านระยะเวลาไปแล้วถึงสามสัปดาห์ โดยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแป ร้อยสี่สิบเอ็ด แฮร์ริสันถูกหามเข้ามาจากด้านนอกที่ฝนตกหนัก เพราะอาการเหมือนไข้หวัดของเขา แพทย์ถูกเรียกตัวมารักษาทันที แต่อาการของแฮร์ริสันกลับแย่ลงตามลำดับ แพทย์ในศตวรรษที่ สิบเก้า รักษาเขาตามความรู้ในสมัยนั้นซึ่งไม่ดีนัก ทำให้แฮร์ริสันมีอาการทรุดหนักตามลำดับ และจากไปในอีกไม่กี่วันต่อมา จนถึงปัจจุบันเราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าแฮร์ริสันป่วยเป็นอะไร บางก็ว่าปอดติดเชื้อ บางก็ว่าเป็นไทฟอยด์ หรือแม้กระทั่งโดนวางยาพิษ โดยวิลเลียมแฮร์ริสันถือได้ว่าเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่มีระยะเวลาดำรงตำแหน่งน้อยที่สุดเพียงแค่ สามสิบเอ็ด วันเท่านั้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอของวันนี้ ในครั้งหน้าหากคุณอยากให้เราทำเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ